สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ สุผู้สุคน FC ที่น่ารักทุกๆ คนเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้มาสวัสดีปีใหม่กันจ้า มาสวัสดีวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะจ้าเนาะ แล้วก็แสดงความยินดีกับคนที่ถูกหวยเนาะจ้ะ แล้วก็แสดงความเสียใจกับคนที่ถูกหวยกินคือกันกับพี่ noo เนาะจ้ะเนาะ มันเอาไอ้เลขเก่ามาออกเนาะจ้ะทุกคนจ้า มันเอาเลขงวดให้เมื่อกี้เนาะจ้ะมาออก ไอ้งวดที่ผ่านมาให้ 826 มันมาออกงวดนี้ 628 พี่น้องเอ้ย <laughs> ใจร้าย ใจร้าย สวัสดีจ้า พี่เฮาหนักคักจ้า สิได้ พี่เฮาหนักคักจ้า สิได้กลับค่ะ ว่าซั่นว่า ใกล้สิได้กลับเมืองไทยแล้วจ้า แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อส่งท้ายปีเนาะจ้ะเนาะ ก็มาพบปะพูดคุยเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ออกไปเฮ็ดคลิปอิหยังเลยจ้ะ อยู่บ้านจ้ะตอนนี้ แล้วก็หลังปีใหม่นี่ อีกบ่กี่มื้อนี่ก็สิแพ็คของอีกรอบหนึ่งจ้ะ เพราะว่าประมาณวันที่ 24 25 ก็สิคืนเคลียร์ทุกอย่างให้มันเรียบร้อยจ้ะ เตรียมส่งของไปเมืองไทยอีกรอบหนึ่งจ้ะทุกคน สวัสดีเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องสุคนจ้า ปีนี้มาส่งท้ายปีใหม่นำหมู่จ้ะ แล้วก็มื้ออื่นก็สิบ่ได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่นก็สิได้ไปกินอยู่บ้านพี่ปูเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็สิกินสองคนกับพ่อใหญ่ล่ะจ้ะ สิย่างหมูกินกันสองคนตายายเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า มื้อนี้ก็สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ ก็มีเรื่องมาเม้ามอยนำ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็พิมพ์แหน่เด้อจ้ะ เห็นเข้ามาอยู่แวบๆ มีอยู่สามคน <laughs> สามสี่ละ <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนเด้อจ้า เลขบ่ถืกก็อย่าฟ้าวทิ้งกันเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ อย่าฟ้าวทิ้งกันเด้อจ้าเด้อ ก็เล่นอีไลน์ว่า เอางวดว่างหันมาออกหางกันด้วย โอ้ย หัวซักหัวขวาม แต่ว่าโชคดีว่าบ่ได้ซื้อหลายดอกจ้า งวดนี้ซื้อนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็พี่ noo ก็น่าจะอาจจะเครียดๆ นิดนึง เพราะว่าโดนลิขสิทธิ์เพลงจ้ะ โดนลิขสิทธิ์เพลงในค่ายมาสเตอร์จ้ะ ทุกคนจ๋า ปนัดดาบอกว่าดี ดีจ้าพี่ noo ว่าซั่น สวัสดีจ้า ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า โดนลิขสิทธิ์เพลงตอนนี้โดนไป2คลิปแต่คิดว่าจะโดนหลายคลิปแน่ๆจ้ะ เพลงในค่ายมาสเตอร์ผู้ใดเฮ็ดช่องอยู่อัน ก็โปรดระวังไม่ควรใส่อีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> ไอ้ในค่ายมาสเตอร์อันที่ว่าตัดต่อคลิปนะจ๊ะมันก็สิบอกว่าเพลงฟรีฟรีนั่นแหละจ้ะ แล้วนี่พอเฮาฟรีไปปุ๊บพอเฮาลงไปแล้วคลิปเป็นหลายเดือนแล้วนะจ๊ะ เพิ่งได้อีเมลมาบอกว่าลิขสิทธิ์เพลง เขาก็สิใส่กากบาทเลข S เท่าปั๊บทันทีมันก็สิเป็น S สีเทาแล้วก็ฉีดขวางทันทีคือต้องแบ่ง เงินส่วนแบ่งเขาสิแบ่งให้เฮาเท่าใดก็บ่ฮู้ในคลิปนั้นเนาะจ้ะเนาะโอ๊ย เครียดบัดนี้จ้ะ <laughs> พี่วานบอกว่าสวัสดีปีใหม่เด้อจ้ะพี่หนูมื้อนี้หน้าตาสดใส งามคักจ้าว่าซั่นว่าแม่นบ่จ้าก็ว่ามันเศร้าอยู่เด้ใส่เสื้อให้มันใส่เสื้อสีให้มันแบบว่า สดใสซื่อๆเด้อจ้า เศร้าอยู่จ้ะเครียดเรื่องไอ้ลิขสิทธิ์เพลงนี่แหละจ้ะมันจะโดนหลายคลิปอยู่เนี่ยจ้ะ เพลงดนตรีที่ว่าใส่เป็นบางช่วงบางตอนนั่นล่ะจ้ะโดนแน่ๆเลยหลายคลิป เลยล่ะ บัดนี้เขาว่าแก้ได้อยู่ให้ไปแก้ทางคอมพิวเตอร์ น้องคนหนึ่งเขาก็บอกมาว่าเสกก็บอกมาว่าให้แก้ทางโทรศัพท์ก็ได้ทีนี้มันบ่เห็นจ้ะ มันบ่เห็นหม้องแจ้งเตือนเข้ามาแล้วมันแก้บ่ได้มันลบเพลงบ่ได้มันเฮ็ดบ่เป็นจ้ะก็ต้องปล่อยให้เขา เอาเงินไปก่อน <laughs> โอ้ เครียด <laughs> เครียดคักจ้าทุกคนจ๋าเนาะจ้า มื้อนี้ก็บ่มีหยังก็มีความแค่ว่าคิดฮอดมาทักทายเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ลงคลิปแล้วก็ ยากนำจ้ะช่วงนี้ก็ทั้งเฮ็ดงานก็ยังมีแขกอยู่จ้ะมื้อวานก็ยังมีแขกอยู่จ้ะมื้อวานนี่ วานก็ยังได้เฮ็ดงานอยู่จ้ะที่นี่แล้วก็สิได้เก็บของเก็บหยังนำบ่ค่อยว่างปานใดจ้ะช่วงนี้ คอมเมนต์บ่ได้ตอบยาวเหยียด เดี๋ยวสิไปไล่ตอบคอมเมนต์อยู่จ้ะให้มื้อใดว่างก่อนเนาะจ้ะคอมเมนต์ก็หลายหลายเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า คอมเมนต์ก็หลายคักหลายแน่เนาะจ้ะเลขก็เฮ็ดแล้วเด้อจ้ะเลขเฮ็ดไว้อีกแล้ว เข้าบ่เข้าก็บ่ฮู้ละปีใหม่มันก็สิบ่เป็นแนวใหม่ให้เฮาแน่บ่มันก็สิบ่ให้เฮาถูกแน่บ่เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า เพียกหน้าเพียกหลังอยู่เวลาใจสิขาดเนาะจ้ะ ก็เสียใจคือกันที่ว่าอัน บ่ได้ให้ของขวัญปีใหม่ FC แล้วแถมยังมาพา FC เสียตังค์อีกเนาะจ้ะทุกคนจ๋าอือฮึ ผู้ใดพิมพ์ว่าอภิวัฒน์ ได้อยู่พี่หนู28บ่หลายดอก50จ้าได้จ่ายงวดที่แล้วจ้าแม่นบ่จ้าเออดีใจนำเด้อจ้าเด้อมึงรู้มันเอาเลขเก่ามาออกก็เงินหลายเนาะเลขเฮาเฮ็ดได้แล้ว ถ้าเขาบ่ล็อกก็แม่นว่า คือสิถูกตั้งแต่งวดเมื่อกี้แล้วล่ะจ้าเบิ่งดูเลขแต่ว่างวดนี้เขาบ่ล็อกผัดเอาเลขอันเลขที่เฮ็ดได้งวดเมื่อกี้มาออกแหมโอ้เจ็บใจคัก <laughs> ถ้าบ่ซั้นก็สิถูกโต๊ดแม่นเนาะผู้ใดกลับถูกก็สิถูกโต๊ดตรงพู้นแหล้วเลขงวดเมื่อกี้ให้ เซ็งแบบ บอกบ่ถูก <laughs> แต่ว่าก็ คนเรามันก็ต้องสู้เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋ามันก็ต้องสู้ดีใจนำเด้อจ้ะสำหรับผู้ถูกเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดบ่ถูกก็สู้สู้ต่อไปคือกันน่ะบอกตัวเองนำคือกันล่ะจ้ะสู้สู้ต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็สิเหนื่อยๆยากๆแหน่จ้ะก็สิ คลิปก็สิบ่ได้เฮ็ดแหน่เนาะจ้ะคือเว้าให้ทุกคนฟังนั่นล่ะจ้ะเพราะว่าก็บ่ค่อยมีเวลาเท่าใดจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาอวยพรปีใหม่ส่ำนั้นล่ะจ้ะคุยบ่โดนดอกจ้ะคุยจักประมาณจัก10-20นาทีก็สิไปแล้วจ้ะเพราะว่าสิไปเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่กิน ตั้งกระทะไว้ เตรียมพร้อมไว้แล้วว่าสิพาเลาย่างหมูกินปีใหม่จ้ะบัดทีนี้มื้ออื่นก็สิแม่นไปกินกับพี่ปูจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าก็เลยมื้อนี้ก็สิกินสองคนตายายจั่งซี้เนาะ ช่วง ปีนี้เป็นปีที่พี่ noo โชคดีมากๆเดะพี่ noo บ่คือทุกปีทุกปีเนี่ย กินไอ้คริสต์มาสไปหาปีใหม่น้ำหนักขึ้นบักอย่างคักเลยเดะจ้ะทุกคนจ๋าปีนี้พี่ noo กินบ่หลายจ้ะเพราะว่าพี่ noo มื้อนั้นบ่ไปจ้ะบ่ไปบ้านครอบครัวพ่อใหญ่จ้ะเพราะว่ามัน โรคระบาดมันระบาดเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ทีนี้ก็เลยพี่ noo ก็เลยบ่อยากไปจั่งซี้นะจ้ะไปแล้วมันก็หลายคนเป็น20พู้นน่ะจ้ะ คบพี่คบน้องอะ20กว่าพู้นน่ะจ้ะพี่ noo ก็บ่อยากไปเนาะค่ะซูริกมันเป็นพื้นที่สีแดงอยู่แล้วจั่งซี้น่ะจ้ะพี่ noo ก็บ่อยากไป พี่ noo ก็เลยบ่ไปเขาก็เครียดให้นั่นล่ะเขาว่าเป็นหยังคือบ่มามันเป็นวันครอบครัวเนาะจ้ะที่พี่ noo บ่ไปให้พ่อใหญ่ไปคนเดียว <laughs> บัดนี้ก็เลยเป็นว่าบ่ได้กินหลายจ้ะถ้าไปหั้นแล้วเขาก็สิเสิร์ฟเสิร์ฟนั่นเสิร์ฟนี่เอาอีกเอาอีกอิหยังซี้น่ะจ้ะแล้วเขาก็กินกันแบบว่า ถ้าพี่ noo ไปนำน่ะพ่อใหญ่เลาสิบ่กลับง่ายสิตี 1ตี 2จั่งซี้เมาแล้วก็นอนนั่นจั่งซี้น่ะพี่ noo บ่มักหั้นน่ะจ้ะพี่ noo ก็เลยบ่ไปจั่งซี้เนาะจ้ะนั่นล่ะ ฮักคือเก่าจ้าสู้สู้พี่ สิโดนหลาย บ่ลิขสิทธิ์เพลงพี่ noo หนักใจนำ ก็คิดว่าหลายคลิปแน่ๆจ้ะเพราะว่าที่แรกน่ะมันสิบ่อันนี้เดะมันสิบ่แบบว่า มันสิบ่บ่บอกเราเดะมันก็สิบอกว่าฟรีบ่แม่นพรีเมียมเนาะจ้ะมันก็สิบอกว่าพรีเมียมกับฟรีแม่นบ่ล่ะจ้ะ บัดนี้พอเราเฮ็ดคลิปลงไปเราใส่เสียงดนตรีไปเสียงเพลงไปเนาะจ้ะเนาะบัดนี้มันมาย้อนหลังมันบอกว่าเขา อ้างอิงมาเขาจดลิขสิทธิ์ไว้พะนะว่าโอ้ หากินกันจั่งซี้เลยเนาะก็ยังว่า หากินกันกินจั่งซี้ก็ตายติผู้ใดลงเพลงทุกคลิปทุกคลิปก็ตายแหละจ้ะทุกคนจ๋านี่แหละจ้ะแต่ว่าเขาบ่ให้เราปิดดอกจ้ะเขาบ่ให้มันบ่ได้มีผลต่อการปิดช่องดอกจ้ะเพียงแต่ว่ารายได้น่ะ สมมุติ4%เขาสิให้เราจักเปอร์เซ็นต์ล่ะจ้ะเราก็บ่รู้ได้แม่นบ่เขาหักกันไปเลยน่ะแหมจ้ะเข้าใจบ่แต่ว่ามันก็บ่ได้เงินอิหยังหลวงหลายดอกจ้ะเดือนว่างหั้นก็บ่ได้ได้เงินจ้ะ เดือนหน้าพู้นล่ะจั่งค่อยสิได้จ้ะบ่ได้เงินดอกจ้ะแต่ว่าก็เพราะว่าปีนี้รายได้ก็บ่ได้คือปีที่แล้วเดะเพราะว่าวิวก็น้อยเนาะจ้ะเนาะได้ก็ เดือนหนึ่งก็ได้50-60จั่งซี้แหมจ้ะ <laughs> นอกจากพี่ noo บ่ได้ได้เงินอิหยังหลวงหลายเด้อจ้ะ2 เดือนก็สิได้100กว่าจั่งซี้ล่ะจ้ะประมาณ130 140 2 เดือนประมาณจั่งซี้ล่ะจ้ะก็บ่ได้อิหยังหลวงหลายดอกจ้ะกับเงินของ YouTube เนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ช่องบ่ปังวิวบ่หลายเนาะจ้ะเนาะถ้าได้5,000วิวไปนั่นจั่งค่อยสิได้ตังค์แหน่จั่งซี้น่ะจ้ะ5,000วิวก็สิประมาณ5ดอลลาร์6ดอลลาร์อิหยังประมาณนี้แหละจ้ะต่อคลิปอะนะบ่ได้ได้อิหยังหลวงหลายดอกครับบ้านเราก็คักเติบอยู่จ้ะโควิดตอนนี้ติด ไปเร็วมากแม่นจ้ะรอบนี้เร็วอยู่สวิสนี่มื้อละเกือบหมื่นก็มีมื้อละ8,000ก็มีมื้อละน้อยสุดคือ4-5,000คนแล้วประเทศน้อยๆคนแค่18ล้านคนสิเหลือเท่าใดคิดเบิ่งเอาโลดนั่นเถาะอยู่นี่แต่ว่าพี่ noo ก็โชคดีคือแบบว่าโดนไปสองรอบแล้วเดะโดนไปสองรอบแล้วแต่ว่าพี่ noo เป็นคนที่แบบว่าอาจจะเป็นว่าร่างกายเราบ่มีโรคประจำตัวเราบ่ป่วยเกี่ยวกับทางเดินหายใจหรือเปล่าเราแข็งแรงหรือเปล่ามันก็เลยอั่นฟื้นฟูเองจ้ะประมาณถ้าเป็นแต่ละครั้งประมาณเกือบ3อาทิตย์เดะเพราะว่าเป็นน่ะสิรู้เลยว่ามันขมปากขมปากอ้วกขมปากแล้วก็พี่ noo นี่สิบ่ไข้สิบ่ไข้แต่ว่าปวดหัวน่ะเป็นจ้ะปวดหัวแล้วก็ช่วงไหล่ช่วงไหล่ช่วงหลังช่วงหน้าอกนี่จ้ะสิเจ็บสิเจ็บใส่เสื้อชั้นในบ่ได้เลยจ้ะในช่วงนั้นน่ะสิใส่เสื้อชั้นในบ่ได้เลยมันเจ็บจ้ะบัดทีนี้อั่นก็สิเจ็บปอดก็สิเสลดเหนียวๆคากก็บ่ออกเดะจ้ะอยู่ในลำคอนี่เรามีความรู้สึกว่ามันอยู่ในปอดเราเลยจ้ะพี่ noo อาจสิโดนบ่หนักหยังซี้นะมันแล้วแต่ผู้ลางคนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเชื้อตัวนี้มันแตกออกเป็นได้เป็นเกือบ30ชนิดจ้ะมันสิไปแสดงปฏิกิริยาต่อร่างกายของแต่ละบุคคลบ่คือกันจ้ะนี่แหละจ้ะเหตุผลถามว่าเป็นตาย้านบ่ก็เป็นตาย้านถามว่าบ่เป็นตาย้านก็บ่เป็นตาย้านมันอยู่ที่สภาพร่างกายของแต่ละคนที่สิแข็งแรงบ่แข็งแรงนั่นล่ะจ้ะนั่นล่ะก็เลยมาเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะก็เลยมาเว้าสู่กันฟังนี่ล่ะเรื่องโดนลิขสิทธิ์เพลงก็อ่อนใจแล้วก็เลขก็บ่ถูกเนาะจ้ะเนาะก็เฮ็ดเลขไว้งวดนี้เฮ็ดเลขรัฐบาลได้วิ่ง6จ้ะถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็วิ่ง6เด้อจ้ะจับ6เป็นหลักไว้วิ่ง6ชน6 0กับ3อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะประมาณนี้เนาะจ้ะอาจสิมาตัวเก่าคืองวดเมื่อกี้ที่ให้ไปเมื่อกี้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าก็ยังบ่ทันได้สรุปแน่ชัดเพราะมันออกวันที่17เนาะจ้ะก็เบิ่งคร่าวๆก็ประมาณนั้นจ้ะประมาณ6ชนชน6หลายตัวมากๆจ้ะมันคงสิบ่กล้าผิดพลาดฮอดงวดที่4มั้งจ้ะ3งวดนี่ก็เยอะแล้วสำหรับพี่ noo เพราะว่าพี่ noo พลาดสุดก็คือ2งวดเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าพองวดที่3ก็ต้องมาทีนี้พลาด3งวด งวดมันคงสิบ่มีงวดที่สี่บ่จ้ะ ถ้าเป็นงวดที่สี่มีอีกพี่ noo ก็สิน้อยใจพี่ noo ก็สิบ่อยากเฮ็ดให้ทุกคนเด้จ้ะบ่อยากว่าให้ว่ามาตั๋วมาต้มอีกกันอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าพี่ noo ก็เฮ็ดเล่นอยู่แล้วนั่นนะจ้ะคือเว้าให้ฟังน่ะเนาะจ้ะผู้ใดมาทีหลังก็พี่ noo ก็สิเว้าให้ฟังอีกพี่ noo เฮ็ดเล่นอยู่แล้วเฮ็ดเล่นเองอยู่แล้วลอกเล่นเองอยู่แล้วจั่งซี้นะจ้ะก็เล่นมาตลอดก็เคยถูกมาตลอด แต่ว่ามันก็มาพลาด3งวดนี่ก็รู้สึกเสียใจคือกันรู้สึกแย่คือกันจ้ะแต่ว่างวดนี้พี่ noo ซื้อน้อยจ้ะซื้อนิดเดียวเองจ้ะซื้อไปแล้วเขาคืนมาจ้ะบัดนี้เขาคืนมาพี่ noo ก็เลยบ่ซื้ออีกจั่งซี้นะก็เลยนิดเดียว ประมาณ3,000 4,000นี่แหละจ้ะประมาณนั้นล่ะ4,000กว่าบาทประมาณนี้แหละจ้ะซื้อนิดเดียวจ้ะแต่งวดเมื่อกี้อะซื้อหลายงวดนี้ซื้อน้อยเพราะว่าหยังก่อนมื้อพี่ noo สิเลขสิออกน่ะพี่ noo เฮ็ดงานได้หลายจ้ะเฮ็ดงานได้500 500ก็500คูณด้วย33อะ นั่นแหละจ้ะก็15,000 16,000 16,000กว่าเนาะจ้ะเนาะก็เลยคิดว่าเออเลขนี่ต้องผิดพลาดแน่เลยคิดระแวงอยู่แล้วนะจ้ะมื้อนั้นล่ะก็ระแวงอยู่แล้วเฮ็ดงานจนบ่มีเวลาสิได้มาสรุปให้เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋านั่นล่ะมื้อนั้นก็ได้พี่ noo ก็เลยคิดว่าเออเราได้โชคทางหนึ่งแล้วเราได้โชคทางหนึ่งแล้วเราก็คงสิบ่เท่าใดมื้อวานเฮ็ดงานก็ได้ค่าเลขได้มีกำไรคือเก่าบ่ได้เสียอิหยังบ่ได้เจ็บปวดอิหยังจั่งซี้นะจ้ะทุกคนจ๋าคุณจินตนาบอกว่าหั่นสวัสดีจ้าน้อง noo ว่าซั่นว่าสวัสดีทั้ง12คนเด้อจ้าสวัสดีมื้อนี้มาสวัสดีทักทายกันมาเว้ามาคุยกันเนาะจ้ะเนาะขอบคุณที่ยังเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะโอ้16คนแล้วสวัสดีทั้ง16คนเด้อจ้าที่ยังเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้าอย่าฟ้าวหนีจากกันไปไสเด้อจ้าเบิ่งไว้เบิ่งไว้ห่าลางเที่ยมันอาจจะมาก็ได้เนาะจ้ะเนาะเพราะมันก็เคยมาบ่แม่นว่าเฮ็ดพลาดตลอดเวลาเนาะจ้ะเนาะมันก็เพิ่งพลาดนี่เนาะจ้ะทุกคนจ๋าสวัสดีสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าผู้ใดเข้ามาแล้วก็พิมพ์มาสวัสดีปีใหม่กันเด้อจ้าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ได้มาอวยพรปีใหม่ซื่อๆดอกจ้ะแล้วก็มาเว้าสู่ฟังนำว่าเรื่องโดนลิขสิทธิ์นำ <laughs> โอ๊ยเนาะเฮ็ดคลิปเมื่อยเมื่อยแล้วมาโดนลิขสิทธิ์มาบอกเราเล่นนิไลตั๋วกันตั่วแบบนี้เนาะจ้ะตั๋วให้เราว่าฟรีฟรีบัดพอเราเฮ็ดแล้วมาเอาเงินเราเนาะจ้ะเนาะมันก็เป็นอิหยังที่อ่อนใจอยู่คือกันน่ะจ้ะทุกคนจ๋าเนาะ <laughs> อ่อนใจโดนหลายคนจ้ะโดนหลายคนแต่พี่ noo ตอนนี้ได้อีเมลแค่2คลิปแต่ว่าต่อไปก็บ่แน่คือกันเนาะจ้ะทุกคนจ๋านี่ไล่ได้จักนาทีแล้ว15นาทีอีก5นาทีก็สิลงเนาะจ้ะเนาะสิลงแล้วก็เราก็สิได้อวยพรให้กันเนาะจ้ะเนาะอันคุณจินตนาบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้าสู้ๆจ้าว่าซั่นว่าจ้ะคุณจินตนาขอบคุณหลายๆจ้า เจ้าที่หนูส่งมันอั้นพี่บ่รับเลย แม่นจ้ะ 9119 เขาบ่รับอีหลีจ้ะ 9119 เขาบ่รับ แต่ 28 เขาก็รับ น้องสาวซื้อถืกอัน 9119 นั่นน่ะ แต่ว่าหั้นเขาจ่ายแค่บาทละ 30 เบิ่งแหน่ แต่เหลือโตนชาติ <laughs> ง้อซื้อ 10 บาท ง้อก็ได้ 5 บาท หัวขวัญกันเลยสิตาย ถืกเลขจั่งใด ถืกเลขบ่กุ้มทุน พากันหัวขวัญกันอยู่จ้าทุกคนจ๋า <laughs> เนาะจ้า <laughs> อัน ดาวเต็มฟ้า <laughs> คืนนี้ดาวเต็มฟ้า สวัสดีปีใหม่เด้อจ้า ว่าซั่นว่า สวัสดีจ้า สวัสดีสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะจ้า สวัสดีแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดกลับบ้านปีใหม่ก็ ผู้ใดอยู่ในที่สุ่มเสี่ยงก็ระวังคนที่ว่าใกล้ชิดเฮาแหน่เด้อจ้า ใส่แมส ล้างมือ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือเจลล้างมือหรือล้างด้วยสบู่ เฮ็ดให้มือเฮาสะอาดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็งดการกอด งดการใส่แมสนำนะจ้ะ ใส่แมสนำ เวลาไปพบปะคนจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้าทุกคนจ๋า เพราะว่าคนเฮาร่างกายบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ คือเว้าให้ฟังล่ะจ้า อัน ลูกสาวส่งอิหยังมาดู อันคนเฮามันร่างกายบ่คือกันจ้า บางคนก็เจอแล้วก็เป็นหนัก บางคนเจอแล้วก็บ่มีผลหยังหนักหนาอิหยังจั่งซี้นะจ้าทุกคน เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีปีใหม่จ้า ลูกค้าหลายๆ บ่ยาย เฮงๆ รวยๆ จ้า บ่ค่อยหลายปานใดดอกจ้า แต่ก็พอได้เนาะ คุณอภิวัฒน์บอกว่า โควิดมันลามไปฮอดอันหวยสองตัว <laughs> โอ้ย หัวสะท้อ <laughs> แม่นอีหลีจ้า <laughs> แม่นอีหลีจ้า <laughs> มันลามไปฮอดหวยรัฐบาลพู้นเด้จ้า <laughs> โอ้ย ให้หัวคักๆ ซะเถาะ <laughs> โอ้ยเนาะ ให้หัวคักๆ ซะเถาะ <laughs> จั่งแม่นลามคักลามแน่เนาะจ้า โอ้ย <laughs> มีเวลาทำงานอีกเดือนเดียวจ้า พี่หนูนั่นน่ะ มีเวลาทำงานอีกถึงสิ้นมกราจ้า ก็ปิดจ็อบแล้วจ้า จ้า บ่ได้ ช่วงก่อนเดินทาง หลังจากที่ว่าคืนบ้านคืนห้องแล้ว คนใหม่เขามาเฮ็ดงานแล้ว พี่หนูก็สิบ่ทำงานเลยจ้ะ ก่อนเดินทาง 13 วัน 13-14 วัน พี่หนูสิบ่เฮ็ดงานเลยจ้ะ พี่หนูสิบ่ไปพบปะไผ สิรักษาตัวเองให้สุขภาพดีที่สุดก่อนเดินทางเนาะจ้ะเนาะ ไปตรวจแล้วมันสิได้ผ่านไปเลย สิได้บ่ได้ว่า สมมุติว่าไปตรวจแล้วเจอ เจอแล้วก็บ่ได้เดินทางอีก โรงแรมอีก ตั๋วเครื่องบินอีก ก็ต้องลงเลื่อน ต้องมีอิหยังที่แบบยุ่งยากมากๆ เลยจ้ะ เพราะว่าของพี่หนูผ่านแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไอ้กรอกเอกสารออนไลน์น่ะผ่านแล้ว รอแค่ใบตรวจสุขภาพใบเดียวแค่นั้นก็เดินทางกลับเมืองไทยได้แล้วจ้ะ ก็ดีใจอยู่ แต่ว่าก็ยากนำพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ยังบ่ทันได้วีซ่า พ่อใหญ่สิไปเฮ็ดวีซ่าวันที่ 19 วีซ่าน่ะได้แน่นอนจ้ะไปเฮ็ดวันที่ 19เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ากงสุล นัดสถานทูตไว้ว่างมื้อนั้นจ้ะเพราะว่าคิวเต็มเอียดเลยจ้ะทุกคนจ๋าบัดทีนี้ ก็เลยสิได้วีซ่าวันที่ 19แล้วพอได้กลับมาแล้วพี่ noo ก็สิฟ้าวกรอกออนไลน์ให้พ่อใหญ่เลยจ้ะเพราะว่าใบจองโรงแรมมันเป็นใบเดียวกันอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะตั๋วเครื่องบินก็มีแล้วจั่งซี้นะจ้ะก็รอแค่หน้าวีซ่ามากรอกออนไลน์จั่งซี้นะจ้ะ นั่นล่ะแล้วก็ใบทะเบียนสมรสเอกสารอิหยังก็พร้อมแล้วจั่งซี้นะของพ่อใหญ่น่ะจ้ะของฝรั่งอะสิหลายแหน่เด้อจ้ะพี่ noo สิเว้าให้ฟัง ของฝรั่งนี่สิหลายหลาย สิมีใบทะเบียนสมรสเนาะจ้ะเนาะใบทะเบียนสมรสใบทะเบียนบ้านบัตรประชาชนพี่ noo เนาะจ้ะเนาะ ใบทะเบียนบ้านเจ้าบ้านพี่ noo เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ ประกันวงเงิน100,000 ดอลลาร์โอ๊ยเว้าลิ้นพันกัน <laughs> ยังบ่ได้ถอนคือลิ้นพันกัน ประกันวงเงิน100,000 ดอลลาร์เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าต้องมีประกันเด้อจ้ะฝรั่งเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ ตั๋วเครื่องบินวีซ่า6อย่างจ้ะของฝรั่งต้องมี6ใบจ้ะที่จะกรอกออนไลน์เนาะจ้ะเนาะของคนไทยมีแค่แล้วก็ใบจองโรงแรมอีก7ใบจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่ต้องมี7ใบแล้วก่อนเดินทางกับใบตรวจสุขภาพอีกต้องมี8ใบจ้ะทุกคนจ๋าเนี่ย สำหรับคนไทยก็มีใบจองโรงแรม ใบตรวจสุขภาพพาสปอร์ตตั๋วเครื่องบิน4อย่างเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคนไทย4อย่างเนาะจ้ะสำหรับฝรั่ง8ใบเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าที่จิต้องกรอกออนไลน์ลงใน อันระบบออนไลน์ของCOEC อิหยังก่อนั่นล่ะอันนั้นล่ะอันเขากรอกออนไลน์เดินทางกันนั่นล่ะจ้ะนั่นล่ะบัดทีนี้ก็กงสุลกากรบ่จ้ะกงสุลเนาะจ้ะกงศุลกากรออนไลน์เนาะจ้ะนั่นล่ะแล้วบัดนี้พี่ noo อะเข้าใจแล้วเพราะว่าพี่ noo เฮ็ดเป็น ถ้าเป็นโทรศัพท์ระบบ Samsung ถ้าเราเป็นโทรศัพท์ระบบ Samsung หรือคอมพิวเตอร์ต้องสแกน ต้องสแกนเอาเนาะจ้ะเนาะสำหรับอันโทรศัพท์ iPhone ง่ายมากเลยเด้อจ้ะผู้ใดสิกลับเมืองไทยพี่ noo ก็สิบอกไว้ตรงนี้เลยเด้อจ้ะ สำหรับโทรศัพท์ iPhone ถ่ายรูปเก็บไว้ทุกอย่างเลยจ้ะเอกสารถ่ายรูปเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ทุกอย่างเลยบัดนี้พอเรากรอกออนไลน์ปุ๊บ พอเรากรอกข้อมูล อยู่นี่ข้อมูลเมืองไทยไปอยู่ไสเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเบอร์โทรศัพท์อีเมลติดต่อคนที่ติดต่อได้ในเกิดกรณีฉุกเฉินเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดเบิดทุกอย่างแล้ว ดึงรูปจากระบบ ดึงรูปจากที่เราถ่ายไว้มาลงได้เลย iPhone ง่ายมากๆจ้ะนี่เป็นการดีสำหรับพี่ noo จ้ะเพราะว่าพี่ noo บ่ถนัดคอมพิวเตอร์แล้วพี่ noo บ่คอมพิวเตอร์ร้างเนาะจ้ะ บัดนี้ไปใช้ของพ่อใหญ่ก็ของพ่อใหญ่ก็เป็นระบบภาษาแต่อยู่นี่จ้ะบัดนี้พี่ noo อะเฮ็ดบ่เป็นจ้ะมันเฮ็ดบ่เป็นเลยพ่อใหญ่ก็บ่เป็นโชคดีของพี่ noo ไประบบ iPhone มันง่ายดึงเข้าดึงรูปเข้ากรอกดึงรูปเข้ากรอกสแกนดึงรูปเข้ากรอกสแกนกดเข้าง่ายมากจ้ะอันนั้นสำหรับพี่ noo พี่ noo ว่าง่ายแล้วทีแรกน่ะปวดหัวตึ๊บเลยจ้ะเฮ็ดบ่ได้จ้ะเนาะจ้ะบัดทีนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาบัดนี้เฮ็ดของเจ้าของผ่านแล้วเออเข้าใจละของเรามันก็สิมีช่องให้เอารูปลงเอารูปพาสปอร์ตเอารูปตั๋วเครื่องบินอิหยังลงจั่งซี้นะจ้ะบัดทีนี้เข้าใจแล้วก็คือมันง่ายจ้ะเนาะจ้ะดึงจาก iCloud จ้ะพี่ noo <laughs> เออนั่นล่ะ <laughs> จักว่าดึงจาก iCloud หรือจักว่าดึงจากอันรูปภาพนั่นล่ะจ้ะมาลงเนาะจ้ะเออก็ง่ายหวัดดีจ้ะพี่ noo ว่าซั่นว่านิรัญญาว่าซั่นว่าแม่นจ้ะสำหรับ iPhone ง่ายแต่ว่า Samsung ลองเฮ็ดของพ่อใหญ่แล้วกะว่าสิให้กรอกไผกรอกมันมันเฮ็ดมันเป็นไปบ่ได้จ้ะต้องกรอกของผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะต้องกรอกของผู้เดียวแล้วนี่ก็กรอกไปแล้วค่ะสมมุติว่าผ่านแล้วเขาก็สิบอกว่ารอการตรวจสอบบัดนี้มันก็สิมีในมันก็สิมีรหัสให้6ตัวแล้วก็มีสีเขียวสีแดงเนาะจ้ะมีสีเขียวสีแดงบัดทีนี้จัก3มื้อเราเข้าไปตรวจสอบแล้วทีนี้พอเขายืนยันว่าผ่านแล้วปุ๊บบัดนี้มันก็สิเป็นสีเขียวแล้วบัดนี้ก็คือจบ <laughs> ก็ไคแหน่จ้ะก็ไคแหน่เออเข้าใจแล้วความเข้าใจแล้วมันก็ง่ายอะเนาะ <laughs> แต่บ่เข้าใจทีแรกโอ้เกือบตาย <laughs> iPhone ก็ iCloud เต็มเด้อโอ๊ยจักสิเฮ็ดจั่งใดiCloud เต็มโทรศัพท์เนี่ยเราใช้วิดีโอเฮ็ดถ่ายวิดีโอถ่ายรูปหลายเนาะบัดนี้กิกมันก็แค่128จิกเนาะจ้ะมันก็ iCloud มันก็บอกว่าเต็มเต็มนั่นแหละจ้ะแต่ว่าในอีกอันหนึ่งมันข้อมูลมันว่าบ่ทันเต็มจั่งซี้เนาะจ้ะทีนี้ก็เฮ็ดบ่เป็นดอกไปบ้านก็สิไปให้ลูกเฮ็ดให้ไปให้ลูกเคลียร์ให้เนาะเคลียร์โทรศัพท์ให้แล้วบัดนี้เอาเวลาโหลดคลิปลง YouTube แล้วก็ฟ้าวลบทิ้งลบต้นขั้วมันทิ้งเพราะว่าเราโหลดเรียบร้อยแล้วเราก็โหลดแล้วผ่านแล้วลงแล้วลบทิ้งออกจากโทรศัพท์ออกจากระบบโทรศัพท์เจ้าของเนาะจ้ะเนาะเพื่อให้มันมีพื้นที่สำหรับที่สิเฮ็ดวิดีโออีกก่อนสิฮอดเมืองไทยเนาะจ้ะทุกคนจ๋า <laughs> ดึงจาก iCloud จ้ะว่าซั่นว่าขอบคุณหลายๆจ้ะ <laughs> เนาะจ้ะทุกคนจ๋าเราก็มาอวยพรปีใหม่กันเนาะจ้ะ20กว่านาทีแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่ noo ก็ขออวยพรให้ทุกคนขอคุณพระศรีรัตนตรัยเนาะจ้ะเนาะให้ทุกคนมีแต่ความสุขเนาะจ้ะเนาะมีแต่ความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากโรคภัยเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าแล้วก็การเดินทางสิไปสิมาก็ขอให้ปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขเด้อจ้ะสุขกายสุขใจเนาะจ้ะมั่งมีศรีสุขสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าสาธุเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ค่อยไปพ้อกันอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดสะดวกมาเยี่ยมกันก็สงกรานต์ก็จั่งค่อยพ้อกันเด้อจ้ะสงกรานต์ก็คงสิมีเวลาอยู่ดอกจ้าเนาะช่วงนั้นเนาะจ้ะเนาะ คุณก็เช่นกันจ้าขอบคุณหลายๆจ้าเนาะจ้ะขอบคุณจ้าบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวพี่ noo ไปเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่กินก่อนเนาะจ้ะเนาะพี่ noo สิไปย่างหมูสู่เลากินเนาะจ้ะเนาะคือกันซุผู้ซุคนเด้อจ้าฮัก FC ซุผู้ซุคนคือเก่านั่นล่ะจ้า love ๆเด้อจ้าขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมาขอบคุณจากใจเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าสำหรับผู้ใดอยากชิมเห็ด ถ้าผู้ใดสะดวกผ่านหน้าบ้านก็แวะมาเอาได้เลยแล้วก็ถ้าผู้ใดอยู่ไกลบ่สะดวกก็จั่งค่อยว่ากันเนาะจ้ะเนาะพี่ noo ก็สิจัดส่งไปให้ซิมได้อยู่ดอกจ้ะค่าส่งก็คงสิบ่เท่าใดดอกเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าก็ เห็ดก็แพ็กลงลังหมดแล้วจ้ะเห็ดตากแห้งแพ็กลงกล่องไว้หมดแล้วจ้ะทุกคนจ๋าเตรียมส่งไปเมืองไทยของก็สิถึงประมาณช่วงสงกรานต์พอดีจ้ะทุกคนจ๋าเนาะจั่งค่อยพ้อกันเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆไป พ้อกันปีใหม่เอ๊ยพ้อกันปีหน้าเด้อจ้ะทุกคนจ๋าเนาะจ้ะพ้อกันปีหน้ารักๆทุกคนนะคะ รักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้า